ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ขุนเบาขุนเบาเบาเบาเข้ารายการแล้วเข้ารายการแล้ว เออ
ผมสั่งอัศนีมาพี่ เห็นกีตาร์ไม่ได้ ของขึ้น
ของขึ้น เริ่มจาก ขอแนะนำพี่บอยเขมราชเลยนะครับ
อาจารย์ถ้า
อาจารย์บอยต้องอาจารย์บอย
ในเชิงลูกทุ่งต้องเป็นอาจารย์
โอเคครับ
ถ้าเป็นฝั่งสตริงจะเรียกกันพี่น้องเด็กตัวเท่านี้
อาจารย์บอยเขมราช
ได้ยินเพลงอาจารย์บอยเต้นยับ
ครับ
คนตัว สาวๆก็เต้น
ครับ
เพลงนั้นคือ
คือ
ขอใจแลกเบอร์โทรใช่ไหม
ขอใจเธอ
ขอใจเธอ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ครับ
คิดยังไงถึง ได้เพลงนี้มา
เพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรนี่ อันดับแรกคือตื่นเช้าๆมา
ครับ
ผมจะชอบโทรไปปลุกแฟนผมตอนนั้นจีบเขาอยู่
อ๋อยังไม่ได้ยัง
ยังไม่ติด
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ติด
เอ้าแล้วเรียกแฟนยังไงไม่เอาดิ
อยากเป็นแฟนเขาโทรไปจีบเขา7
อ๋ อ
โมงเช้าโทรปลุก โทรไปที่ไรก็ได้ยินแต่ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากข้อความท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากข้อความท่านกำลังอยู่นั่นแหละ มันก็เลยเกิดความโมโหแบบเสียง
โมโหเสียงนั้น
ในโอเปอเรเตอร์ <laughs> ว่าเอ๊ะทำไมเราอยากจะฝากหัวใจเราไม่ได้อยากฝากข้อความอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันเริ่มจากจุดนั้นครับ
อ๋อ
จนเดินออกมาจากห้องน้ำผมอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วโทรไปอีก
โอ้โห detail เว้ย
เขาก็ยังบอกว่า ให้ฝากข้อความอีกผมก็เลยลงมือเขียนตรงนั้นเลย
โอ้
ด้วยความแค้น
ครับวันนั้นก็เลยได้เพลงขึ้นมาว่าท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
คือส่วนตัวล้วนๆว่างั้น
ได้ประโยคนี้มาก่อนครับ
อ่า
ครับ
ประโยคเดียวเลยแต่ยังไม่รู้ว่าตรงอื่นอะไรยังไงยังไม่รู้
ครับ ไม่รู้
ทำนองก็ยัง
ว่า
หรือเปล่า
ไม่ครับทำนองยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
โอ้โ
ครับ
อืมอืม
ห
มีแต่เขียนว่าท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ฝากเสร็จแล้วก็ต้องลงทะเบียนฝากไว้
ลงทะเบียนฝากไว้อ๋อ
อืม
มาเป็น
ตัวเอากลับไปแต่ว่าใจให้เก็บรักษานะ
เออแต่ชอบตรงนี้มาก
แล้วก็คือคนมาเจอกันครั้งแรกก็ยอมจำนนเธอแล้วครั้งแรกแค่ได้เห็นหน้าฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรแล้วก็มันจะมีตัวโน้ตหนึ่งผมนิ้วนิ้วนิ้วผมไม่รู้จะใส่อะไรผมว่าโอ้โอ้โอ้
เออ เออ เออ
โอ้โอ้
โอกลับโอเคเลยนะ
ครับ
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้
จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้อยากจะให้ตั้งแต่เห็นแล้ว
อ๋อ
อยากจะให้แต่ว่าเราฟอร์มไงฟอร์มฉันไม่สนใจเธอหรอกอะไรเงี้ยเก๊ก
เฮ้ยนี่มันกลับกันนี่
ครับ
<laughs> เฮ้ยจริงๆแล้วเราเป็นคนอยากได้ของ
มันน่า มันน่าจะได้ผล
ไม่ครับแต่ผมคิดว่าเพลงนี้เขียนมาปุ๊บแล้วผู้ชายคงไม่เข้าผมก็เลยเล็งเห็นเป็นเรื่องของผู้หญิงไปเลยครับ
เออ อ๋อ
ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้เสียง ที่จะบอกเนี่ยมันจะเป็นเสียงผู้หญิง
ครับ
ใช่ไหมไอ้ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากอะไร
ใช่มันเป็นเสียงของโทรศัพท์อยู่แล้วท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
อ่า
ข้อความ
ได้ได้ได้
ครับแล้วก็พูดต่ออย่างนั้นไม่ได้ sorry พอได้ตรงนี้แล้วเราจะมาผูกเรื่องให้เข้ากับท่อนฮุกนี่ไง
เนี่ย เนี่ย
อ่า
คือคนโทรมาเนี่ยจะต้องได้ยินท่อนนี้แหละแต่ท่อนอื่นเนี่ยไม่มีใครรู้จักหรอก
อ่าฮะ ใช่ใช่
เราก็เลยผูกเรื่องมาว่า คนไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งไปเจอผู้ชาย รอโดนใจอย่างเงี้ย
อืม
แต่จะเดินไปหามันจะดิดจะก้านไปไหมจะผิด
อ่า
อืม
เป็นผู้หญิงไทยไงต้องเฉยๆไว้อะไร
ฮะ สงวน
โอ้โ
เงี้ย
รักนวลสงวนตัว
ห มี detail
ครับ ครับ
อ่า
แล้วพอคราวนี้ ในเมื่อทำไม่ได้ก็ ยังไงกระวนกระวายในหัวใจแล้วพอดีไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันเดินมาทักก่อนนะเข้ากับทางเลยอะไรเงี้ย
อืม
ฉันก็ได้เบอร์โทรเธอแล้วอะไรเงี้ย
เออ
แต่พอได้เบอร์โทรมาแล้ว มันจะเข้าท่อนนี้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการเลยไม่ได้มันต้องมีท่อน bridge เขาเรียกท่อน bridge ใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่
เป็นท่อนฮุกเล็กครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยว่าในเมื่อแลกเบอร์โทรกันเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็บอกผู้ชายคนนั้นไปเลยดีว่าเบอร์โทรอื่นถ้าโทรมาเบอร์เนี้ย
เออ
จะได้ยินเสียงแบบนี้แบบนี้แต่เบอร์พิเศษเบอร์ของเธอเนี่ย
อืม
เออ
จะได้ยินเสียงดังต่อไปนี้ท่านกำลังเข้าสู่เนี่ย
อืม
ได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วเพลงเนี้ยมันเกือบจะไม่ได้อยู่ในอัลบั้มนี้
ครับผม
มันยังไง
จริงๆแล้วอัลบั้มของหญิงลีนี่ไม่ได้เกี่ยวกับผมเลย
เอ้า
เข้ามาโดยบังเอิญ
ก็
ครับ
บังเอิญไงอ่ะ
ก็คืออาจารย์สวัสดิ์สารคามซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์
อ่าฮะ
นะครับซึ่ง
เคยได้ยินชื่อแก
คุณตีกิตธรรมัสมอบหมายงานให้ไปปั้นหญิงลีมาเนี่ยทำเพลงให้หญิงลีมาเนี่ย เขามีเพลงครบอยู่แล้ว10เพลง
อ่
อ่า
ครับ
า
แต่บังเอิญว่าเพลงชื่อมันซ้ำกัน2อัน2พล็อต เมียงูกับเท่าหัวงู
เป็นเราเลือกเมียงูไว้
ครับ แต่ผิดครับเขาคัดออก
มันไม่งูเอาออก อ่าอ่า
ครับคราวนี้พื้นที่ของอัลบั้ม มันก็จะเหลืออยู่9เพลงซึ่ง9เพลงนะถ้าปั๊มออกไปขายมัน
แต่
master มันไม่เต็ม
อ่าฮะ
แล้วต้องส่งแล้ว
ครับ
ก็เลยเร่งด่วนมากทำไงดี
ครับ อาจารย์สวัสดิ์สารคามเลยโทรไปหาผมซึ่งรู้จักกันอยู่เคยทำงานด้วยกันเขาถามว่ามีเพลงไหม
มีเพลงไหม
ฮะ
อืม
เพลงยังไงครับเอาเพลงเต้นจังหวะสนุกสนุก
อืมฮะ
ผมก็ถามว่าแต่งให้ใครครับศิลปินแกรมมี่โกลด์เป็นผู้หญิง
อืม
ชื่ออะไรครับเขาก็ไม่บอก
เอ้า
หน้าตาเป็นยังไงครับเขาก็ไม่บอก
โอ้โห
ขอดูรูปถึงแม้กระทั่งขอดูรูปเขาก็ไม่ให้ผมเห็น บอกว่าร้องเพลงเพราะเต้นเก่งแล้วก็สวย
อ่า
แกรมมี่โกลด์แค่นี้โจทย์มาแค่นี้ <laughs> ผมก็เลยจัดไปให้2เพลง
อ่าสองเพลงคือ
ครับ ผู้บ่าว Facebook กับขอใจเธอแลกเบอร์โทรครับ
อ่าเวลาคิดอะไรออกเนี่ยไปจดทำไงบันทึกยังไงจดกระดาษ
ก็ บางทีครับก็อัดเหมือนที่พี่ทำแหละ
จดเก็บไว้ไหมใบนั้นเก็บไว้ไหม อ่า
อัดทำนองก่อน
อ่า
บางทีเราไม่มีทำนองนะมีคำ
มีค
มีชื่อเพลงเนี้ย
ก็โบ๊ะพูดไป
แล้วก็บอกว่า ชื่อเพลงนี่แล้วก็ปิดไว้แล้วก็ฟังวันหลังแล้วก็แต่งใส่กระดาษ
อืม
ำใส่กระดาษ
บางทีกระดาษไม่พอผมก็หาที่จดหาอะไรหาที่จด
อ่า ที่จดนี่ นี่
ครับ
เห็นเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่
อันเนี้ยคือตอนแรกตอนเปิดมาอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นอันเนี้ยเป็นแท็บเล็ต
ถ้าดูใกล้ๆจะมองเห็น
เดี๋ยวว่า ดูใกล้มันจะมี
จะมีเพลง
โอ้โห
<laughs> จะมีรายละเอียดของชื่อเพลงอะไรบางอย่าง
ถูกระหุมากๆอยู่ในห้องน้ำกำลังนั่งอยู่เอ้ยไม่มี
ไม่มีกระดาษ
จดเนี่ย
ผมก็ ใช้ เขียนทวนความจำลงไปนะครับ จนบางที ลายเปื้อนไปหมดนะ
มีคนปฏิเสธเพลงนี้เยอะไหม
ตอนแต่งเพลงนี้เสร็จใหม่ๆนะครับก็เอาไปเสนอขายในหลายๆค่าย
อืม
คือนักแต่งเพลงต้องเป็นนักขายที่ดีด้วย
อืม
แล้วก็ทำไกด์อย่างหรูเลยมีกลองมีอะไรให้อย่างเงี้ย ดีกีตาร์ใส่ร้องอย่างเดียวแล้วก็ไปขายตามค่ายใหญ่ๆค่ายดังๆจนค่ายเล็กๆก็ไม่มีใครสนใจเขาติว่ามันเป็นเพลงที่ร้องยาก
โอ้
แล้วเมโลดี้มันถี่เกินไปเขาบอกว่า
เอ้า
ผมก็
ถ้าท่อนธรรมดาก็มีสิทธิ์ว่าจะคิดอย่างนั้นได้นะเพียงแต่ว่าฮุกเขา
ครับ ผมก็คิดในใจว่าไม่เป็นไรเพราะว่า เพลงไม่ได้ตามหาคนร้องนะแต่คนร้องอ่ะต้องตามหาเพลงเราอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บไว้ก่อน
อืม อืม
พอเก็บไว้แล้ว มีคนมาสั่งเพลงอีกเพลงอีกผมก็แต่งเพลงตามที่เขาสั่งไปและก็ไม่ลืมแนบเพลงนี้ไปให้เป็นตัวเรื่อง
ทุกครั้งไป
ก็ยังโดน
ตัวใช้ ก็ไม่มีคนเอาอีก
ไม่มีคนเอา
เขาว่าแนบเพลงอะไรมาเนี่ยชื่อมันก็เข้าท่าดีนะแต่มันไม่เอาดีกว่ามันไม่เข้ากับหนู มันไม่เข้ากับพี่อะไรเงี้ย
นานไหม นับตั้งแต่วัน ที่เพลงนี้เสร็จเขียนเสร็จเลยจนถึงวันที่
จนถึงหญิงลี
จนถึงหญิงลีเนี่ยนานไหม
ตุลาคมปี53ครับ
โอ้โห
ตุลาคมปี53แต่ว่า
3 ปี
ได้ใช้กับหญิงลีปี55ครับ
เวลาทำเพลงทางฝั่งเรียกว่าสตริงแล้วกัน เราจะทำเมโลดี้ก่อน
ใช่ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะทำเมโลดี้ก่อนวาง pattern วางอะไรเรียบร้อยแล้วส่งให้คนเขียนเนื้อ
ใช่
อันนี้ส่วนใหญ่เหมือนกับต้องขึ้นรูปมันเลยไม่มีใช่ไหม
ครับ
เหมือนต้องขึ้น
เป็นเนื้อก่อน
คือขึ้นมาเนื้อก่อน
ค่อยมาทำนองลูกทุ่งนะฮะ เราเขียนความหมายเขียนเนื้อก่อน
ก็แปลว่ามันก็ต้องเขียนเป็นกึ่งกึ่งกลอนมันเพราะมันต้องมีสัมผัสนี่ใช่ไหม
ครับ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจลงทะเบียนฝากไว้ใจเอาไว้มาสัมผัสกัน
ครับ ครับ ครับ
ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ครับ เราต้อง ให้มันสัมผัส
ใช่มีสัมผัสต้อง
เอกลักษณ์ของลูกทุ่งก็คือคำมันต้องสัมผัส
ใช่ใช่ สัมผัสต้องสูงนะ
สัมผัสนอกสัมผัสในเพื่อความสละสลวย
ใช่ใช่สัมผัส ใช่
ความภูมิใจ ในการเป็น นักแต่งเพลง
ครับ
ของบอยคืออะไร
ความภูมิใจของผมก็คือ การสร้างเพลงให้มัน ดังครับสร้างเพลงดังขึ้นมาสักเพลงหนึ่ง ผมเขียนเพลงมาตลอดชีวิตผมนี่ก็นับ10 ปีได้แล้วครับ
โอ้ยจริงป่ะ
10 ปีแล้วครับก็ผมอยู่ในวงการนี้มาล้มลุกคลุกคลานในการเขียนเพลง
เห็นไหมไม่มีใครสบายหรอก
ก็ ครับแล้วก็พอมันมีเพลงที่ดังมากๆเพลงหนึ่งอ่ะ10 ปีผมว่าคุ้มในการที่ตามหาเพลงดังให้กับตัวเอง
ถูก